เขารู้สึกแต่ไม่เคยพูด ไพ่ใบแรก Ten of Wands เขาเหนื่อย แต่ไม่เคยพูดให้ใครฟัง ในหัวใจเขาเต็มไปด้วยภาระเงียบ เขาอาจกำลังรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ต้องแบก ต้องรับผิดชอบทั้งความคาดหวังของคุณและความกลัวของตัวเอง เขาไม่ได้ไม่อยากรักคุณนะ แต่เขากลัวว่าเขาจะรักไม่ดีพอ เขาเลยเลือกแบกทุกอย่างไว้คนเดียวเงียบๆ เหมือนคนเดินลุยป่าทึบในยามค่ำ ไม่มีใครรู้ว่าเขาท้อแค่ไหน เพราะเขาไม่ยอมปล่อยไม้ในมือเลย เขาไม่ได้หนีเพราะหมดใจ แต่หนี เพราะเขาแบกไว้มากเกินกว่าที่จะรักใครได้อย่างอิสระ ไพ่ใบที่สอง The High Priestess เขารู้สึก แต่เขาเลือกที่จะเงียบ นี่คือไพ่ของความรู้สึกที่ไม่ถูกพูดออกมา ของความจริงที่ซ่อนไว้ใต้แววตานิ่ง ๆ เขารู้ดีว่าในใจเขามีคุณอยู่ แต่เขาไม่กล้าส่งสัญญาณใด ๆ เพราะเขากลัว กลัวว่าแค่คำพูดเพียงหนึ่งคำ อาจเปลี่ยนความสัมพันธ์ทั้งหมด เขาเลยเลือกที่จะเก็บมันไว้ใต้รอยยิ้ม ใต้ความเฉยชา และใต้ความนิ่งที่ดูเหมือนไม่รู้สึกอะไร เขาไม่ได้ไม่คิดถึงคุณ เขาแค่ไม่กล้าทำให้ความคิดถึงนั้นเป็นเรื่องจริง และไพ่ใบที่3 Two of Pentacles เขากำลังแสดงละครให้โลกเห็นว่าเขาโอเค เขาหัวเราะในที่ที่ควรยิ้ม เขาทำเหมือนชีวิตยังลื่นไหลไม่มีอะไรต้องห่วง แต่ลึกๆข้างใน เขากำลังพยายามจัดการหลายอย่างในใจ ความรู้สึกที่มีต่อคุณ ความกลัวที่จะเสียคุณ และความไม่มั่นใจในตัวเองทั้งหมด มันสับสนจนเขาเองก็ตอบไม่ได้ว่า เขาควรจะถอย หรือควรจะเดินเข้ามาให้ใกล้กว่านี้ เขาเหมือนกำลังเล่นกลอยู่กับความรู้สึก ไม่ใช่เพราะเขาไม่แคร์ แต่เพราะเขากลัวว่าถ้าเลือกผิดเขาจะเสียคุณไปตลอดกาล สรุปจากไพ่ทั้งสามใบ หัวใจของเขาตอนนี้ วุ่นวายแต่เงียบงัน เขากำลังพยายามเป็นผู้ใหญ่ พยายามเข้มแข็ง พยายามไม่ทำร้ายใคร แต่สิ่งที่เขาลืมไปคือ หัวใจของตัวเองก็ต้องได้รับการปลอบโยนเช่นกัน และบางที คุณอาจเป็นความรู้สึกเดียวในตอนนี้ที่เขาอยากรักษาไว้ที่สุด แต่เขาก็กลัวว่าถ้าเขาทำอะไรพลาด คุณจะเป็นคนที่เขาเสียใจที่สุดตลอดไป